ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยมาพบกันตอนเย็นๆนะครับผมอันนี้จะเป็น อันนี้ผมเสียบกิ่งเดียวนะ กิ่งนี้ไม่ได้เสียบ อังกอร์ ขี้เกียจเสียบ อันนี้มันจะมีรอยฉีกด้วย อะไรทำฉีกไม่รู้นะเนี่ย นะเป็นแผล เดี๋ยวเอาไว้ทำต่อนะก็สวยดีนะอังกอร์ตัวนี้เดี๋ยวเสียบกิ่งเดียวนะกิ่งนั้นไม่ได้เสียบ นี่คืออังกอร์ อันนี้เป็นดอกซ้อนนะ ดอกซ้อนหรือว่าดอกชั้นนั่นเอง อันนี้เห็นคุณป้าถามมาจะใช่แบบนี้ไหมอันนี้เป็นไม้ อ่า ที่เกิดที่บ้านผมเองนะตัวนี้เนี่ย ต้นแม่อยู่ที่บ้านนะผมมามาผ่าริมตัวนี้ ต้นแม่เดี๋ยวถ่ายดู ต้นใหญ่เก่าแก่แล้วกิ่งก็ไม่ค่อยสวยหรอก <laughs> ไม่ค่อยได้เปลี่ยนดินดูแล อันนี้ก็เป็นชมพูดอกซ้อนนะมีพี่สาวท่านหนึ่งถามมาว่าแบบนี้ มีไหมก็มีอยู่นะ เจ้าชมผมไม่งามช่วงนี้เนาะยังไม่งามเลยนะมีพี่ชายแซวอยู่ ตอนไหนก็ไม่งามเนาะฝนตกก็ไม่งามแล้งแล้วก็ไม่งามแล้วจะงามตอนไหนนะเดี๋ยวงามพี่เดี๋ยวงาม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ไล่มนต์เสกคาถาให้งามได้ ไม่นานหรอกไม่นานหรอกเดี๋ยวก็งามนะ เห็นไหมตอนนี้เริ่มงามแล้ว อ่าไม่ยากหรอกทำให้ชมงามมันไม่ยากนะรู้วิธีทำแต่ไม่มีเงินซื้อสิ่งที่มาทำตอนนั้นเองอ่า เอาไปเลี้ยงก็ไม่เป็นไรก็เราไป ให้น้ำให้ปุ๋ยนะชมทำช่วงมันก็ให้ปุ๋ยนะอันเรื่องจริงนะไม่ให้ปุ๋ยไม่งามหรอก ถ้าเราต้องการให้ปุ๋ยให้งามก็เราใช้สิบหกกันแหละนะแต่ว่าถ้าเราต้องต้องการเอาดอกก็ แปดยี่สี่ยี่สี่แหละเท่านั้นเองนะเท่านั้นเองไม่มีอะไร ที่ทำเขาทำฉาโชว์กันที่สวยแหละดอกเต็มต้นนั่นแหละไม้สมบูรณ์แบบมันทั้งนั้นนะ อันนี้รู้ทั้งรู้แต่ทำไม่ได้ <laughs> มีทุนทรัพย์ อันนี้ก็ไม่มีไม้ไม่มีไม้ขายหรอกก็ไม้ผมไม่สวยยังไม่ไม่มีอะไรขาย ตอนนี้ก็ต้องหาเก็บอะไรกินไปก่อนเก็บผักเก็บหญ้ากินไปก่อน หญ้าก็กินไม่ได้เนาะ ก็มาแวะคุยด้วยนะครับผมก็ เมื่อเช้าไม่ได้มาถ่ายคลิป เพราะว่า พาแม่ไปโรงอ่าไปไปอนามัยแต่เช้าเลยนะไปอนามัย พรุ่งนี้ต้องพาไปอีกนะก็ต้องเดินทางเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปอนามัยไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาเยี่ยมชมเดี๋ยวผมจะรดน้ำมาชม สักหน่อยนะไม่ได้รดน้ำเอาสงสารเขาเลิกงานมาก็ค่ำแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ทุกท่านด้วย พี่ขาวพี่สาวพี่ขาว <laughs> บอกว่าชัดนะ พูดไม่ชัดพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยขอบคุณทุกท่านด้วยคุณคุณพ่อด้วยคุณป้าด้วยคุณลุงด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็ขอจบเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ